แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ วันนี้นะคะเรามาส่องตัวเด็ดตัวเต็งก่อนการแข่งขันสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียกันค่ะ จะได้มารอดูจับตาดูกันไง ว่าแต่ละทีมเนี่ยมีใครตัวเต็งตัวเด็ดกันบ้าง ก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะทุกคน ขอบอกย้ำหน่อยนะคะว่าการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียของเราเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นวันที่ 22 ถึงวันที่ 29 นี้นะ โคราชเป็นเจ้าภาพรายการนี้ค่ะ ไม่ได้เรียงอะไรทั้งนั้นนะคะ เริ่มกันที่สโมสรกวนิดวีซีนะทุกคน สโมสรกวนิดวีซีมาจากคาซัคสถาน เป็นใครไปไม่ได้ ตัวเต็งของกวนิดวีซีเป็นใครไปไม่ได้จริง ๆ นั่นก็คือสาวซาน่าอานากุโลวาค่ะ เจอกันมานมนานในทีมคาซัคสถาน พูดได้เลยว่าถ้าใครดูทีมคาซัคสถานมาไม่ว่าจะเป็นสโมสรหญิงหรือการแข่งขันในทวีปต่างๆเนี่ยจะเจอซาน่าอานากุโลวาอายุมากแล้วนะคะ แต่ฝีมือ เหมือนเดิมไม่ใช่เล่นๆเลย ขอไปต่อนะคะ สโมสรจากไทยในรายการนี้ส่งเจ้าบ้านไปค่ะ สโมสรนครราชสีมาคิวมิน CVC ผู้ที่คว้าแชมป์ลีก ตัวเต็งตัวเด็ดของสโมสรนี้ ขอพูดถึง 3 คนนะ นั่นก็คือคนแรกค่ะ พี่ออนอุมาสิทธิรักษ์ พี่ออนอุมาก็ฝีมือก็ทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วค่ะ ตบหนักตบแน่นจริงๆ คนที่ 2 ค่ะ คว้าตัวมาจากสหรัฐอเมริกา มาเคนซี่ สาวบอลเร็ว middle block ของนครราชสีมาในรายการนี้ อีกคนค่ะ คาตารีน่าค่ะ บีหลัง คว้าตัวมาเหมือนกันกับนครราชสีมาคิวมิซีวีซีนะคะ ดังนั้นแอดถึงอยากให้ดูอ่ะตัวบุก 3 คน พี่ออนุมาเศรษฐิรักษ์นะคะ บอลเร็วมาแคนซี่ แล้วก็คาตารีน่าสาวบีหลังจากประเทศไทยเราค่ะ คว้าตัวเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าไม่คว้าสาวต่างชาติเลยนะ คว้าจุกเลยนะคะ ต่อกันที่สโมสรไซป้าหรือว่าไซปาจากอิหร่าน สโมสรนี้แอดก็เห็นมานานมากตั้งแต่การแข่งขันสโมสรเนี่ยแหละ ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ เล่นดุเสิร์ฟดี ตีหนักนะคะ พูดเลยว่าตัวสูง ๆ ทั้งนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนอาจจะ retire ไปบ้างแล้วนะคะ บางคนก็อายุ 38 แล้วตั้งแต่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีคน retire ไปบ้างแล้วก็เข้ามาใหม่มากขึ้นนะคะ ส่วนสาวที่อยากให้จับตาแล้วก็ยังเห็นอยู่ในสโมสรไซป้ามาโดยตลอดก็คือสาวโมนี่จำชื่อนี้ได้ไหมโมนี่หัวเสาของทางไซป้าอิหร่านค่ะ คือเวลาเธอเดือดก็คือใส่ไม่ยั้งนะ เดือดทีนี่ตบเฉียบตบคมแล้วก็จบสกอร์ได้ให้กับไซป้าอิหร่านเลยนะแอดถือว่าอิหร่านเนี่ย ค่อนข้างมาแรงแล้วก็ต้องระวังเหมือนจะไม่ต้องระวังนะ แต่แอดรู้สึกว่าอิหร่านไซป้าเนี่ยมีอะไรสักอย่างทุกคนเชื่อสิ ต่อมานะคะ เป็นทีมโมโนลิทจากฟิลิปปินส์ชื่อทีมใช้ชื่อโมโนลิทนะคะ แต่ว่าผู้เล่นในนั้นใช้ผู้เล่นของ NU เลยก็คือ National Volleyball Team เลยนะคะ ตัวที่ต้องจับตาดู ตัวเด็ดตัวดังที่มีอยู่มานมนานแอดก็ยังมองว่าเป็นเบเลนนะเป็นสาวเบเลนนะคะที่รับดีตบได้แล้วก็สามารถทำให้เกมรับของฟิลิปปินส์เนี่ยดีขึ้นเลยต่อมาค่ะสโมสร NEC Red Rocket ของทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็เพียวอัจฉราพรคงยศก็อยู่สโมสรนี้ด้วยนะคะเผื่อแฟนๆยังไม่รู้เพียวก็ต่อสัญญากับสโมสรญี่ปุ่น NEC Red Rocket อีก1ปีนะคะถือว่าทำฟอร์มทำผลงานให้กับ NEC ได้ดีจริงๆคนที่แอดมองว่าเป็นตัวเต็งนะ ของ NEC Red Rocket เนี่ยซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะว่าเพียวเนี่ยจะลงในรายการนี้หรือเปล่าถ้าเพียวลงอ่ะก็ดูเพียวอ่ะก็ดูเพียวเพียวตัวเต็งแต่อีกคนหนึ่งที่มาเป็นตัวแทนโคกะ ตัวแทนซารินะโคกะที่เพิ่ง retire ไปนะคะเพิ่งอำลาทีมชาติไปนั่นก็คือสาววาดะ แอดมองว่าวาดะอะตัวแทนโคกะเลยค่ะทุกคนคือใช่เลยอ่ะ ก็ถึงบอกอยากให้ดูนะคะเห็นวาดะตัวเล็กตัวผอมๆขาเล็กๆแบบนั้น ดูเธอเสิร์ฟสิ ดูเธอตบดูเธอกระโดดตีเห็นกับตามาแล้วเลยรู้เลยว่า เข้าใจแล้วอะว่าเนี่ยคือตัวแทนโคกะที่ทุกคนพูดถึงจริงๆนะคะอ่ะนี่ก็เป็น ตัวหลักตัวเต็งของ NEC Red Rocket นะมาค่ะมาถึงฝั่งเวียดนามกันบ้างเวียดนามเข้าร่วมกันแข่งขัน2ทีมนะคะทีมแรกดึกซาง ดึกซางนี่ ตัวหลักตัวเต็งเนี่ยแอดก็ยังมองว่าอยากให้ดูวุ้นทิชายาด้วยนะเซตเตอร์ของทีมชาติไทยนะคะไปอยู่ดึกซางเซ็นสัญญา5ปีดูวุ้นทิชายาบุญเลิศและอีกคนที่ดึกซางคว้าตัวนะคะก็คือสาวเอเลนา สาวเอเลนาจะมาเป็นเกมบุกให้ทางดึกซางเอเลนานี่มาจากรัสเซียนะคะสูงถึง195เซนติเมตรก็ถือว่าเป็นตัวเต็งให้กับทีมเวียดนามสำหรับทีมดึกซางเหมือนกันโห พูดแล้วก็รู้สึกว่าทุกทีมเอาตัวแบบตัวหลักๆตัวเต็งๆตัวเด็ดๆมาหมดเลยทีมสุดท้ายค่ะนินบินแชมป์ลีกเวียดนามสโมสรนินบินนะคะตัวหลักตัวเต็งก็คงไม่พ้นเหงียนทีบิสเตียนค่ะสาวตู้เย็นของเราแต่ ตัวเต็งอีกคนหนึ่งคือเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศฟังไม่ผิดค่ะน้องเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศนินบินคว้าตัวเฟิร์นไปเล่นให้กับเวียดนามเพื่อมาแข่งขันรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไทย โหฟังแบบนี้ตัวเต็งแต่ละทีมฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่ยอมใครเลยนะคะ ทุกทีมอยากจะชนะรายการนี้ แต่ละทีมคว้าตัวผู้เล่นต่างชาติทั้งนั้นที่แน่ๆ อย่าสับสนนะคะ ว่าเราดูทีมไทยอยู่ ว่าเราดูทีมไทยแข่งกับทีมไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ทีมไทยถูกคว้าตัวไปเล่นค่อนข้างเยอะค่ะ อ่ะทีมไทยถูกคว้าตัวไปเล่นในลีกเวียดนาม <laughs> อย่างเงี้ย เราจะเห็นนะคะ ว่ามีผู้เล่นไทยจะแข่งกับผู้เล่นไทยของสโมสรนครราชสีมา QVCVC ด้วยนะคะ รอดูนะคะทุกคนไม่ยอมใครนะคะ อยากชนะเป็นหนึ่งเดียว เป็นตัวแทนของทวีป เพื่อไปแข่งขันในรายการสโมสรโลกเดือนธันวาคมนี้ ดังนั้นรายการนี้แอดดูมานาน แอดรู้สึกว่าถ้าใครได้แชมป์อ่ะ โอ้โห ไปแข่งในสโมสรโลกอ่ะ ไปเจอทีมสโมสรใหญ่ๆ ของทางฝั่งตุรกีของทางฝั่งแบบอิตาลีมาหมดทุกคนแอดพูดเลย มันเป็นการเก็บคะแนน World Ranking ด้วย คือถ้าใครไปอยู่ในทัวร์นาเมนต์ที่มันระดับโลกอย่างสโมสรโลกได้ หรือทัวร์นาเมนต์ที่อยู่ในฐาน FIVB รองรับอ่ะ อย่างน้อยคุณก็ได้เก็บคะแนน World Ranking แล้วอย่างน้อยคุณก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแน่นอนนะทุกคนนี่แหละค่ะ ทุกทีมถึงคว้าตัวผู้เล่นต่างชาติทั้งนั้น แฟนๆคิดว่าทีมไหนน่ากลัวสุด คือคว้าตัวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะแอดถึงบอกว่ารายการนี้เดายากมากว่าใครจะได้แชมป์ทีมม้ามืดอาจจะได้ก็ได้ ทีมที่เหมือนจะไม่น่ากลัวไม่มีอะไร แต่อาจจะมาดีมาโดดเด่นในรายการนี้ก็ได้กวนิดวีซีอย่างเงี้ย อย่างไซป้าอิหร่านอย่างเงี้ย เผลอๆนะ ดึกซางก็มาดีคว้าผู้เล่นต่างชาติ นินบินนี่ยังมีเหยียนทีบิสเตียนก็ถือว่าเต็ง แล้วก็ยังคว้าผู้เล่นเฟิร์นวริศลาศรีทะเลิศไปอีก โอ้โห อ่ะ เชียร์นครราชสีมาคิวมินซีวีซีของเรานั่นแหละค่ะ มีทั้งพี่ออนอุมาสิทธิรักษ์คว้าตัวสาวสหรัฐมาเสริมทัพอีก คว้าตัวสาวคาตารีนาโครเอเชียมาเสริมทัพอีกค่ะ ไม่ใช่เล่น ๆ ทุกทีมในปีนี้ อ่ะ ฟังตัวเต็งแล้วทีมไหนน่ากลัวสุด ทีมไหนน่ากลัวสุดค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทุกทีมเลยนะคะ 8 ทีมที่มาเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ที่จังหวัดนครราชสีมาของเราแข่งที่สนามชาติชายหอนะคะ การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น 22 ถึง 29 กันยายนนี้ ดูถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน 31 และ GMM 25 ค่ะ แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ